เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยม วันนี้ได้เป็นเจ้าภาพบวชพระหนึ่งรูปคุณโยม เพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ บุญใครทำคนนั้นก็ได้ ทานใครให้คนนั้นก็ยิ่งมั่งมี ใครเห็นคลิปนี้ก็ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านนะ ประทักษิณรอบอุโบสถสามรอบคุณโยม ไม่มีเครื่องแห่ ใช้การสวดบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ สามรอบนะคุณโยมนะ อนุโมทนาบุญร่วมกัน
Sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุคคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ
ก่อนเข้าโบสถ์ก็โปรยทาน อนุโมทนาโยมน้าใจน้าขาว ถวายเหรียญโปรยทานมา ไม่เจ็บไม่จน ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใครนะ ลำดับต่อไป นำนาคนะ เข้าโบสถ์คุณโยมนะ จูงนาคเข้าโบสถ์ สาธุ
Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi.
พระกรุณาคุณ พระปัญญาคุณนั้นที่พระองค์ท่าน
เสียงอะไร
ฉลาดล่วง
อะไร
Bāro Mayhaṃ bāro ahampi
Ahampi therassa therassa
bāro
Ajja paccedāmi เถโร เป็นต้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้า
เอ้า
สาธุ Idaṃ me ñātīnaṃ
กรวดน้ำรับพรร่วมกันคุณโยม
Hotu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลในการอุปสมบทในครั้งนี้ด้วยเทอญ เทน้ำหมดเลย
Paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
อนุโมทนาบุญบวชพระร่วมกันนะคุณโยมนะ สาธุ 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 อนุโมทามิ